สูญเสียไปทั้งหมด ฟังดูแล้วก็มีความรู้สึกเออ เหนื่อย เหนื่อยใจกับการที่ เราไม่มีความรู้เนี่ยทั้งพระที่สอนก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่อง โยมที่ปฏิบัติก็ปฏิบัติกันแบบไม่รู้เรื่องนะ คือถ้านั่งอยู่สงบสบายแล้วไม่รู้เนื้อรู้ตัวอย่างเงี้ยนะ จมอยู่ความสงบนั้นนะ ก็ไม่มีความหมายอะไรนะปัญญาก็ไม่พัฒนา นะถ้ามันปวดจะจะตายอยู่แล้วจะต้องขยับขยับก็ให้มันรู้ว่าอยากขยับแค่นั้นเอง ความอยากมันเกิดขึ้น นะมันขยับเพราะอะไรเพราะมันทนไม่ไหวจริงๆมันขยับเพราะอะไรเพราะมันขี้เกียจเพราะมันเบื่อเพราะมันง่วง หรืออะไรนะให้รู้ทันใจตัวเองถ้ารู้ทันนี้ได้ก็ไม่มีปัญหาอะไร เราจะสอนแม้กระทั่งอุจจาระปัสสาวะเองให้รู้ตัว นะจะต้องไปสร้างอารมณ์อะไรขึ้นมาใหม่ให้มันเสียเวลา นะ ในความไม่เข้าใจเนี่ยน่ากลัวนะ ทำให้เรามีเงื่อนไขเยอะเวลาปฏิบัติเนี่ยนะ ต้องทำอย่างนู้นต้องทำอย่างนี้นะพระนี่แหละตัวดีนะ สอนส่งเดชซีซัวหรือไม่ก็ติดรูปแบบซะจนเกินเหตุ นะพระเองก็ไปจำมาอย่างนั้นนะครูบาอาจารย์สอนอย่างนี้กูก็จำมาอย่างนี้แล้วก็สอนต่อด้วยอย่างนี้นะ โดยที่ไม่รู้เนื้อเหนือรู้ใต้ มันคืออะไรแล้ว คนปฏิบัติร้อยคนร้อยสภาวะร้อยอารมณ์ร้อยอย่าง สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นนะมันจะไปแก้สภาวะอย่างเดียวกันทั้งหมดเป็นไปไม่ได้ นี่คือความไม่เข้าใจของโยมเรื่องความไม่เข้าใจของนักภาวนา เพราะฉะนั้นก็ลอง ศึกษาเรียนรู้ให้มันเข้าใจนะ ย้ำแล้วย้ำอีกนะ ศึกษาเรียนรู้ให้มันเข้าใจในการภาวนาหรือการพัฒนาหรือมรรคเราจะเรียกอะไรก็ช่างบางคนเรียกการเจริญมรรค การเจริญภาวนา การเจริญสติ นะจะเรียกว่าอะไรก็ช่างมันเถอะนะ รวมๆแล้วมันคือการภาวนาเนี่ยคือการพัฒนา แต่มันจะพัฒนาได้ก็ไม่ใช่แค่นั่งหลับตานั่งหลับตามันจะเรียกว่าพัฒนาได้ยังไง นะ ต่อให้ได้ฌานมันก็ได้แค่หนึ่งในจำนวน หนึ่งในองค์มรรคแค่นั้นเองอะ มรรคแปดนั่นก็ สมาสมาธิก็แค่หนึ่งในองค์มรรคนั้น เลยเจ็ดองค์มรรคอยู่ไหนอะ ทุกอย่างมันต้องไปด้วยกันหมดนะ สรุปให้ฟังอยู่บ่อยๆว่า ทำคิดดีทำดีพูดดีนั่นแหละมรรคมรรคของชาวบ้าน คิดรู้ทำรู้พูดรู้อย่างเงี้ยนะอันนี้มรรคของนักภาวนา ให้มันรู้สึกตัวอยู่แค่นั้นเอง นะไม่ใช่ต้องหลบลี้หนีหน้า ไม่ต้องพูดต้องจากับใครงั้น ได้อยู่นะถ้ามีเวลาที่จะทำอย่างนั้นได้ก็ไปเลยเต็มที่ แต่ถ้าเราทำอย่างนั้นไม่ได้ทำยังไงล่ะก็อยู่กับบ้านนั่นแหละนะอยู่กับที่ทำงานนั่นแหละก็เจริญภาวนาไปด้วยแค่นั้นเอง บางทีก็ โยมขยันถามนะกลุ่มนี้มาก็นั่งซักกันอยู่พักใหญ่ นะจะชวนคนนั้นคนนี้จะชวนแม่ให้ปฏิบัติให้เขาได้ฟังธรรมให้นู่นนี่นั่นเลยซะบอกโยมอยู่ชวนเลยเสียเวลา นะ ชวนได้เขาก็ไม่ทำตามแล้วโยมจะไปสอนอะไรเขาแม่เนี่ยแม่เขาจะเชื่อโยมไหม ไม่มีทางเออยกเว้นพาแกไปหาพระให้พระเทศให้ฟังนิมนต์พระมาเทศที่บ้าน อยู่โยมจะไปสอนเนี่ยโยมเองยังไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลยจะไปสอนอะไรแม่ นะ สอนไม่ได้นะสอนได้เขาก็ไม่เชื่ออยู่ดีนะ เดี๋ยวที่คนอะไรทำไมยังสอนแม่ตัวเองไม่ได้เลย ไม่ต้องไปพูดถึงคนอื่นนะสอนคนอื่นสอนกันเยอะสอนเขาเป็นพันเป็นหมื่นคนสอนแม่ตัวเองสอนได้ที่ไหน สอนได้แกก็ไม่เชื่อสอนได้แกก็เถียง นะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราก็ทำตัวเราเองนี่แหละนะเอาตัวเองให้รอดก่อน นะสายเถรวาทนี่เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ สายเถรวาทะเนี่ย นะทำตัวเองให้ถึงมรรคถึงผลให้พ้นจากความทุกข์ซะก่อน ก่อนก่อนที่จะไปสอนคนอื่น นี่ถ้าเราไม่รู้เรื่องเราจะไปสอนอะไร นะตาบอดจูงคนตาบอดนะ พาเข้ารกเข้าพงกันไปใหญ่นะเสียเวลาเปล่า ก่อนที่จะฝึกการศึกษาเรียนรู้ให้มันเข้าใจแค่นั้นนะ นะต้องเข้าใจให้มันรู้เรื่องให้มันชัดๆว่ามันคืออะไรนะ นะหลักการของการภาวนาคืออะไร ให้มันรู้เรื่องซะก่อน นะทีนี้ถ้ารู้เรื่องเข้าใจแล้วเนี่ยเวลาจะไปแนะนำคนอื่นมันมันมั่นใจนะ นะเข้าใจนี่ก็ต้องไม่ได้แปลว่า เข้าใจในเรื่องของปริยัตินะลงมือปฏิบัติจนมันเข้าใจจริงๆนะ มันมั่นใจในการภาวนาจริงๆนะมันถึงจะไปแนะนำคนอื่นเขาได้ นะจะแนะนำอะไรก็ไม่ใช่แนะนำด้วยความ เคลือบแคลงใจสอนไปก็ สงสัยไปสอนถูกไหมเนี่ย นะบอกเขาถูกว่าอะไรเงี้ยนะแต่มันเคลือบแคลงใจอยู่อย่างเงี้ยนะมันคาใจอยู่อย่างเงี้ยมันก็แสดงออกถึงความไม่มั่นใจออกมาแค่นั้นเองใครก็จะมาทำตามเรา นะถ้าเรามั่นใจเต็มร้อยนะ นะไอ้คำว่ามั่นใจนี่ไอ้ที่บ้าๆบอมันก็มั่นใจสังเกตดูไหม เจ้าลัทธิประหลาดประหลาดทั้งหลายที่มันคนมีคนทำตามมันก็มั่นใจ ตามภาษา ผีบ้าของมันนี่แหละ นะ แล้วคนมันก็พร้อมที่จะเดินตามด้วยนะมันแปลก นั่นถึงจะมีมันมีมันถึงมีทั้งบวกและลบไง นะ มีทั้งบวกและลบในบรรดาเจ้าลัทธิทั้งหลายนะ นะแล้วมีไม่กี่คนหรอกในโลกนี้นะที่จะเป็นเจ้าลัทธิได้เนี่ยนะ นะจะลัทธิอะไรก็ช่างเถอะลัทธิการเมืองลัทธิความเชื่อศาสนาอะไรก็แล้วแต่นะ นะมีอยู่ไม่กี่คนหรอกที่พูดอะไรแล้วคนพร้อมจะทำตามพร้อมจะตายให้ เอาชีวิตไปทุ่มเททั้งชีวิตนี่มีโดยเฉพาะในสายกรรมฐานนี่เยอะมาก สอนผิดเพี้ยนแล้วโยมก็เชื่อหัวปักหัวปั๊มเราจะเห็นข่าวพวกนี้ขึ้นมาบ่อยๆไอ้นั้นมันก็มั่นใจนั่นแหละมั่นใจตามภาษาบ้าของมันนั่นแหละแล้วก็สอนไปบ้าๆแบบนั้นนะ แล้วคนก็พร้อมที่จะบ้าตามด้วยนะ นะแล้วก็เลยพากันเข้ารกเข้าพงเรื่อยเปื่อยไป นะเหมือนกับที่เรามั่นใจว่า พระเครื่องศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยนะ ถ้ามั่นใจนะโอ้ยมันศรัทธามันเกิดมันไม่กลัวตาย กูหนังเหนียวเงี้ยนะพร้อมที่จะ ต่อสู้รบราฆ่าฟันกับคนอื่น นะเพราะว่าพระเครื่องศักดิ์สิทธิ์เงี้ยนะสมัยก่อนเขาก็ทำกันอย่างนั้น เอาศรัทธาเป็นตัวนำนะ นะก่อนที่จะออกรบนะส่วนอย่างสมเด็จพระนเรศวรจะเคลื่อนทัพออกรบนะ นะพระก็จะมาเจริญพุทธชัยมงคลคาถาใช่ไหม นะ แจกผ้าประเจียดเนี่ยผ้ายันมัดแขนไปออกรบนะ นะทหารก็ฮึกเหิมมีความมั่นใจ นะ รบกลับมาก็หายไปครึ่งนึงนะ <laughs> ตายไปสักครึ่งนึง ป่วยสักครึ่งนึงแต่มันมั่นใจอ่ะอย่างน้อยก็กูได้อยู่กับพระแล้ว มีของศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไงนะ มั่นใจ เพราะฉะนั้นก็นะไอ้คำว่ามั่นใจเนี่ยคือต้องมั่นใจให้มันถูกตรงจริงๆนะให้เป็นสัมมาทิฏฐิจริงๆนะให้มันเข้าใจจริงๆว่าไอ้สิ่งที่พระเจ้าสอนจริงๆนี่คืออะไรธรรมะที่พระเจ้าก็จะพาให้เราพ้นจากความทุกข์ได้นี่คืออะไร นะให้มันชัดเจนจริงๆนะ เพราะอะไรเพราะเรามีความเชื่ออะไรประหลาดประหลาดเยอะแยะเท่าที่เห็นดู จะมี โดยเฉพาะพวกดารานี่ตัวดีนะ <laughs> พาเข้าล็อกเข้าพงโดยเฉพาะสายมูทั้งหลายนะ แต่คนก็พร้อมจะทำตามโอ้ดาราไปบูชาสิ่งโน้นสิ่งนี้อ่ะแห่กันไปมั่ง นะบูชาแล้วเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ ร่ำรวยได้ดีอย่างโน้นอย่างนี้นะ เห็นออกแนวสายมูเนี่ยเยอะมากไอ้ที่จะพา ให้มีสติมีปัญญาจริงมีอยู่ไม่กี่คนนะแต่คนก็ไม่ค่อยอยากจะทำตามเพราะมีความรู้สึกว่ามันเหนื่อยกูต้องมานั่งสมาธิหลังขดหลังแข็ง นั่งคอพับคออ่อนอยู่ ไม่รู้ไม่ได้ประโยชน์ไม่จะมีประโยชน์อะไรเลยเนี่ยมันไม่เห็นประโยชน์ แต่ถ้าสายมูง่ายหน่อยไปกลับกลับไหว้เอาของไปเซ่นไหว้ นะแล้วจบเลยนะไม่ต้องมานั่งเหนื่อย มีตังค์ไปทำพิธีแค่นั้นเองนะอันนี้มันง่าย นะมันก็มาเพราะความมักง่ายด้วยทีนี้ นะเป็นยังไงนิสัยเสียไปด้วย คนทำก็นิสัยเสียไปด้วยนะวิ่งหนีความทุกข์วิ่งหนีอารมณ์ แก้ปัญหาผิดผิดถูกถูกอยู่อย่างนั้นนะไม่แก้ที่ต้นเหตุโดยตรงนี่นะ นะเพราะฉะนั้นก็ฝึกตัวเอง นะศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจแล้วฝึกฝนจนกระทั่ง มันได้รับผลนะมันจะมั่นใจของจริงคือมันต้องมีได้รับผลคือตัวปฏิเวทนะ ได้รับผลในการปฏิบัตินั้นเออมันพ้นทุกข์ได้จริงๆเนี่ยนะ ไม่ใช่ผู้วิเศษที่ยิ่งปฏิบัติยิ่งผู้วิเศษขึ้นมานั้นไม่ใช่ละ นะยิ่งปฏิบัติมันมันพ้นทุกข์ได้จริงๆนะใจมันเบานะ มันผ่อนคลายมันสบายมันไม่วุ่นวายอะไรกับใครเขาอย่างเงี้ยนะ นะถ้าเป็นอย่างนี้ได้นะเป็นเรื่องที่ดี นะเพราะนั้นก็ไปฝึกเอา ศึกษาเรียนรู้เข้าใจแล้วก็ลงมือฝึกนะแต่มาก็พูดเยอะพูดจนเบื่อตัวเองเต็มทีแล้วตอนนี้นะ นะสอนหมดบอกหมดแล้ว ไม่มีกำมือของอาจารย์อย่างที่พระเจ้าตรัสไว้นะ ไม่มีกำมือคือไม่ไม่ซ่อนเคล็ดลับอะไรไว้นะ อะไรก็บอกหมดแล้วนะบอกเท่าที่สติปัญญาตัวเองจะมีนั่นแหละที่เหลือก็ไปฝึกเอาแค่นั้นแหละถ้าไม่ฝึกก็ได้แค่นี้แหละได้แค่นั่งฟังเนี่ยนะ หลายคนก็เป็นอย่างนั้นมาหาอาตมาด้วยความศรัทธาเลื่อมใส ฟังจากรายการคลิกใจ แล้วโยมปฏิบัติยังยังเลย <laughs> ชอบ ได้แค่ฟัง นะแล้วเมื่อไหร่จะลงมือปฏิบัติสักทีแล้วอายุเท่าไหร่แล้วหกสิบกว่าแล้วไม่มีเวลาแล้วนะ หาว่าเราแช่งอีกบางที <laughs> ที่ไม่มีเวลาไม่ได้แปลว่าจะตายวันตายพรุ่ง นะแต่ว่ามันแก่มากแล้วนะเสื่อมสังขารมันเสื่อมโทรมแล้วนะถ้าไม่ฝึกตอนนี้จะไปฝึกตอนไหน นะบางคนก็ได้แค่ฟังชอบฟังอย่างนี้นะ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรหรอกทั้งในวัดก็เป็นอย่างนั้น <laughs> แต่ช่วยงานในวัดเอาเป็นเอาตายแต่เวลาให้ปฏิบัติกูไม่เอา ก็ต้องยอมรับว่าเออแต่ละคนก็นะมีอุปนิสัยแตกต่างกันไป นะทำเท่าที่ได้ก็แล้วกัน ทำอย่าหยุดแค่นั้นแหละนะทำความดีอะไรสักอย่างนะตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้วก็ลงมือทำทำอย่าหยุดนะถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะ มันก็จะช่วยให้การภาวนาเราก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะแล้วมันก็จะค่อยๆมีโอกาสที่จะแนะนำสั่งสอนคนอื่นไปเรื่อยๆนะแล้วโยมก็จะมั่นใจในตัวเรามากขึ้นเรื่อยๆว่าเออ ทำตามคนนี้ทำตามญาติธรรมคนนี้หรือตามพระรูปนี้เนี่ยไม่ผิดทางแน่นะเพราะว่ามันเห็นผล นะ ที่พระเจ้าทรงแสดงว่าอาเทศนาปฏิหารเนี่ย นะฟังธรรมแล้วเอาไปทำตามได้นะฟังแล้วเอาไปทำตามได้แล้วมันเห็นผลชัดเจนจริงๆมันดับทุกข์ได้เนี่ยปฏิหารชนิดเนี่ย คือสิ่งที่พระเจ้าทรงสรรเสริญ ไม่ใช่แค่ไปห่อเหินเดินอากาศ เดาทายใจคนอื่นเขาอย่างนั้นประโยชน์อะไร นะ ไปไปรู้อย่างนี้สิถ้ามีความคิดอย่างนี้ลองรู้ไปที่ความคิดสิ ความคิดมันดับไปต่อหน้าตาทุกข์มันดับไปให้เห็นเนี่ย ทีนี้มันจะมั่นใจขึ้นมาแล้วเออทำอย่างนี้มันถูกต้องมันง่ายดี นะยิ่งทำก็ยิ่งเบาสบายไม่ต้องไปเป็นผู้วิเศษเป็นผู้วิเศษก็ไปแบกความเป็นผู้วิเศษตัวเองอีกนะ หนักขึ้นมากว่าเดิมอีกทีเนี้ย นะมันค่อยๆฝึกค่อยๆทำไปนะ นะเวลาอารมณ์กระทบทั้งหลายเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี นะอย่าวิ่งหนีอารมณ์ โดยเฉพาะคนใกล้ตัวเนี่ยแหละตัวดีนะสามีภรรยาพ่อแม่นะ เขาไม่เชื่อเราหรอกเขาไม่ฟังเราหรอกแล้วก็จะปั่นหัวเรา ถ้าเราสามารถที่จะ รับอารมณ์พวกนั้นได้โดยที่ไม่ปั่นป่วนตามเข้าไปด้วยเนี่ยนะไม่ทุรนทุรายวุ่นวายตามเข้าไปด้วยเนี่ยแปลว่าการภาวนาของเราก้าวหน้าทีนี้พอก้าวหน้าแล้วเป็นยังไงล่ะ แล้วเขาตามเรามาเองเอ๊ะแปลกนะเมื่อก่อนนี้พอเราว่าอย่างนี้จะต้องชัดชัดชัดอย่างเงี้ยนะต้องเถียงต้อง แสดงอาการโกรธหงุดหงิดขึ้นมาแต่ตอนนี้กลับสงบมั่นคงไม่วุ่นวายใจเย็นมีเมตตามากขึ้นอะไร นะถ้าเป็นอย่างเงี้ย นะครับเดี๋ยวเขาทำตามเราเองนะ นะไอ้ที่ไปชวนเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรหรอกชวนให้ตายเขาก็ไม่อยากมาแล้วแกยังเอาดีไม่ได้จะมาชวนฉันไปทำไม นะมีใครเขาอยากทำตาม นะเป็นอย่างนั้น อย่างมีวันหนึ่งโยมสองสามีภรรยานะลูกชายพามาทำบุญนะ ก็นั่งกันนั่งห่างๆกันนะมาทำบุญนะ เอามาที่มาประเคนด้วยกันไม่เอาหรอก ไม่ทำอ่ะทำไมอ่ะเขาเนี่ยโหดร้ายแต่กับโยมเหลือเกินเนี่ยว่าผัวต่อหน้าพระ ให้เราฟังแล้วขำ อะไรนักหนาเลยโยม พอคุยกับผัวผัวก็ฮ่าฮ่าไม่รู้เรื่องหูตึงเออเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้คุยกันไม่รู้เรื่อง อีกคนหนึ่งก็อารมณ์เสียอีกคนหนึ่งก็หูตึงเมียจะบ่นอะไรกูบอกอะไรกูฟังไม่รู้เรื่อง นะก็ต่างคนต่างอยู่แค่นั้นเอง นะ จริงๆอายุมากขึ้นอย่างเงี้ยยากละทิฏฐิมานะมันต้มหัวต้มหูมันสอนไม่เอาแล้ว ใครบอกก็ไม่ฟังแล้ว นะก็ปล่อยไปตามยถากรรมแค่นั้นเองทำไงได้ต่อให้เป็นพ่อเป็นแม่ ก็ช่วยเขาไม่ได้ บอกเขาก็ไม่รู้เรื่องแล้วนะสมองสมองไม่มาแล้ว ไม่ไปตามเราแล้วอย่างเงี้ยนะ มันก็นั่นแหละรีบฝึกตัวเราเองนะอันนี้ดูพ่อดูแม่เป็นตัวอย่างดูคนใกล้ตัวนี่แหละเป็นตัวอย่างใช่ไหมพอแก่แล้วมันทุกข์ขนาดนี้ วุ่นวายขนาดนี้ต่อถ้าเราแก่เราจะไม่เป็นอย่างนี้นะต้องบอกตัวเองงั้น ในวันนี้นั่งประชุมคณะกรรมการมูลนิธิดูแล้วก็ สลดสังเวชใจนะ ดูผมงอกกันเป็นแถว โอ้นี่เราจะแก่ไปด้วยกันทำงานด้วยกันมาตั้งนานนะ จะแก่ไปด้วยกันจะตายไปพร้อมๆกัน ตายไปด้วยกัน นะ เดี๋ยวก็หมดวาระเดี๋ยวปีหน้าจะต้องเลือกประธานใหม่กรรมการใหม่นะ มึงจะไปเอาใครมาทำ ทำงานเนี่ยงานนี่มันงานฟรีนะงานเปลืองตัวนะ คณะกรรมการก็ควักกระเป๋าเองอยู่เรื่อยนะไม่ได้ประโยชน์เลยจาก มูลนิธิสักบาทเนี่ยนะ บางคนก็เข้าใจว่าอ้าวทำไมมูลนิธิของวัดวังหินนี่ไม่ไปช่วยน้ำท่วมของเขาบ้าง นะไม่ไปช่วยไฟไหม้น้ำท่วมตึกถล่มไม่ช่วย เนี่ยเขาก็เข้าใจว่ามูลนิธิเนี่ยมันจะต้องเป็นอย่างนั้นต้องไปหารถไปคอยเก็บศพสักคันนึงงั้นมูลนิธิแต่ความเข้าใจของโยมเลยมูลนิธิมีเป็นล้านๆมูลนิธิ ในประเทศนี้นะ ทำงานมั่งไม่ทำงานมั่งเอาไว้เรี่ยไรชาวบ้านเขามั่งตั้งมูลนิธิขึ้นมาเพื่อเรี่ยไรชาวบ้านเขาก็มีเยอะแยะ นะไม่ทำอะไร วัตถุประสงค์เขา ตั้งมาเพื่ออะไรล่ะมูลนิธินะ แต่ตั้งมาเพื่อที่จะสอนธรรมะอย่างเงี้ยนะเขาก็ทำตาม หลักตามเกณฑ์นี้ตั้งมาเพื่อช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากก็ทำไปสิ อย่างมูลนิธิคุณกันจอมพลังเนี่ยไปช่วยเหลือคนที่ได้รับการเอารัดเอาเปรียบในสังคมนี้นะเขาก็ทำตาม กำหนดกฎเกณฑ์ของเขานะของมูลนิธิจิตตภาวนาชินวงศ์ก็ ตั้งใจสร้างเงินมาเนี่ยเพื่อที่จะสอนธรรมะตามหลักคำสอนของพระเจ้า นะไม่ยุ่งเกี่ยวเรื่องของการเมืองอะไรเงี้ยที่ก็ไม่ยุ่งเกี่ยวทุกมูลนิธิแหละนี่เป็นกฎระเบียบมูลนิธิทุกที่นะ นะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองนะ ไม่มาแสวงหาผลประโยชน์อะไรในมูลนิธินะมูลนิธิส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นนะ นะเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรนะ เอากำไรอย่างเดียวคือกำไรบุญอย่างนั้นแหละ กำไรตังค์นี่ไม่เอา แค่นั้นเอง นะเพราะฉะนั้นก็ ทำบุญข้างนอกด้วยฝึกใจตัวเองไปด้วยนะ มันก็ก้าวหน้ามันไปเรื่อยๆแค่นั้นเอง อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน